สัจจะสี่ มีการแทงตลอด ด้วยญาณเดียว ด้วยอาการเท่าไร สัจจะสี่ มีการแทงตลอด ด้วยญาณเดียว ด้วยอาการเก้าคือ ด้วยความเป็นของแท้หนึ่ง ด้วยความเป็นอนัตตาหนึ่ง ด้วยความเป็นของจริงหนึ่ง ด้วยความเป็นปฏิเวทหนึ่ง ด้วยความเป็นธรรมที่ควรรู้ยิ่งหนึ่ง ด้วยความเป็นธรรม ที่ควรกำหนดรู้หนึ่ง ด้วยความเป็นธรรม ที่ควรละหนึ่ง ด้วยความเป็นธรรม ที่ควรเจริญหนึ่ง ด้วยความเป็นธรรม ที่ควรทำให้แจ้งหนึ่ง สัจจะสี่ท่านสงเคราะห์เป็นหนึ่ง ด้วยอาการเก้านี้ สัจจะใดท่านสงเคราะห์เป็นหนึ่ง สัจจะนั่นเป็นหนึ่ง บุคคลย่อมแทงตลอด สัจจะหนึ่งด้วยญาณเดียว เพราะเหตุนั้น สัจจะสี่ จึงมีการแทงตลอด ด้วยญาณเดียว